สวัสดีครับ ผม MhorEaRth นะครับ วันนี้เราจะมาตอบคำถามกันครับ เรื่องอาการอะไรบ้างของผู้ป่วยโรคหืดหรือโรคหอบหืดที่ต้องไปโรงพยาบาลโดยทันทีนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องรู้จักศัพท์คำว่า Asthma action plan ก่อนนะครับ ก็คือการวางแผนการปฏิบัติตัวของผู้ป่วยโรคหืดหรือโรคหอบหืดนะครับ หากมีอาการกำเริบนะครับ ว่าเราสามารถเพิ่มยาสูดพ่นอะไรได้บ้าง หรือยารับประทานอะไรบ้างในช่วงหอบหืดกำเริบนะครับ หรืออาการเหล่านั้นต้องรีบไปโรงพยาบาลโดยทันทีนะครับ โดยเราจะจำแนกอาการนะครับเป็น 3 กลุ่มด้วยกันนะครับ เป็นเหมือนไฟสัญญาณจราจรนะครับ ก็คือสีเขียว สีเหลือง สีแดงนะครับ ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยคือกลุ่มที่คุมอาการได้ดีนะครับ ไม่มีอาการหอบเหนื่อย ไม่มีไอ ไม่มีหายใจเสียงวีดนะครับ ไม่มีแน่นหน้าอกนะครับ สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติ ตรงนี้ก็คือใช้ยานะครับตามที่คุณหมอเขาแนะนำทั่วไปนะครับ ก็คือใช้ยาต่อเนื่องนะครับ อันดับที่2นะครับ ถ้าเป็นกลุ่มสีเหลืองเนี่ยนะครับ ก็คือเริ่มมีอาการผิดปกติ เช่นมีอาการไอมากขึ้น หอบเหนื่อยมากขึ้นนะครับ มีอาการหายใจเสียงวีด มีแน่นหน้าอกนะครับเนาะ หรือว่ามีอาการ ทำรบกวนชีวิตประจำวัน เช่นเดิมเคยออกกำลังกายได้ แล้วตอนนี้ออกกำลังกายไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นกลุ่มนี้เนี่ยนะครับ เราจะแนะนำให้ใช้ยาสูดพ่นนะครับ ชนิดฉุกเฉินนะครับนะฮะแล้วก็เพิ่มยาที่เราใช้ controller หรือยาที่ใช้ควบคุมอาการทุกวันครับ ยกตัวอย่างเช่นจากเดิมใช้ 1 สูตรเช้าเย็นนะครับ อาจจะเพิ่มเป็น 2 สูตรเช้าเย็นนะครับ เป็นช่วงสั้นนะครับ และอาจจะเพิ่มยารับประทานนะครับ ลดอักเสบนะครับเป็นช่วงสั้นเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ขึ้นกับคุณหมอแต่ละท่านที่วางแผนให้ด้วยนะครับถ้าเกิดอาการไม่ดีขึ้นเนี่ยเราจะปรับเป็นสีแดงนะครับ คือเช่นพ่นยาไม่ดีขึ้นนะครับ หรือเพิ่มยาแล้วยังไม่ดีขึ้น เราก็ปรับเป็นสีแดง หรือนะครับ ถ้ามีอาการเหนื่อยมากๆเลยตั้งแต่แรก สีแดงก็คือเหนื่อยมากนะครับ หายใจไม่ไหวนะครับเนาะ มีอาการแน่นหน้าอกมากนะครับเนาะ มีอาการเขาเรียกว่าเหมือนวูบจะเป็นลมละนะครับ เหมือนขาดออกซิเจนไม่ไหวแล้วนะครับ ถ้าเป็นกลุ่มสีแดงตั้งแต่แรกเนี่ยนะครับ ก็ต้องรีบไปโรงพยาบาลโดยทันทีนะครับ หรือถ้าเป็นกลุ่มสีเหลืองแล้วใช้การรักษาดังกล่าวเราไม่ดีขึ้นเนี่ย เราก็ต้องรีบไปโรงพยาบาลโดยทันทีเช่นเดียวกันนะครับ ทั้งนี้นะครับในการประเมินกลุ่มสีเขียว สีเหลือง สีแดงเนี่ยนะครับ ยังสามารถใช้อุปกรณ์เรียกว่า Peak Flow Meter นะครับ ปกติแล้วเราจะให้คนไข้นะครับกลับไปวัดสมรรถภาพปอดตัวเองที่บ้านด้วยนะครับ ด้วยการเป่าเครื่อง Peak Flow Meter ซึ่งเดี๋ยวผมจะแนะนำถัดไปนะครับในคลิปถัดไปนะฮะสามารถใช้เป็นค่าประกอบกันได้ด้วยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับถ้าใครชอบความรู้เรื่องภูมิแพ้โรคหืดภูมิคุ้มกันนะครับหรืออายุรกรรมเนี่ยก็สามารถติดตามในคลิปถัดไปได้ครับ ขอบคุณครับ